กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ <coughs> กับผมนายปานเทพ กล้าณรงค์ราญสมาชิกวุฒิสภา ผมขออภิปรายเรื่องรายงานของคณะกรรมาธิการ การศาสนาคุณธรรมจริยธรรมของวุฒิสภานะครับเรื่องแนวทางการอนุรักษ์และพัฒนามรดกวัฒนธรรมอย่างยั่งยืนผมถือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับและเป็นเรื่องที่ตรงกับ เหตุการณ์ในระยะนี้นะครับเพราะว่า ระยะนี้เนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยก็กำลัง ได้รับความชื่นชมนะครับเกี่ยวกับ มรดกวัฒนธรรมที่เราได้รับการยืนยันจาก ยูเนสโกนะครับว่าเป็นวัฒนธรรม ที่จับต้องได้นะครับคือวัฒนธรรมศรีเทพ ที่เพชรบูรณ์ซึ่งนำมาซึ่งความผมคิดว่านำมาถึงความภาคภูมิใจนะครับตลอดจนความ ชื่นชม ในมรดกวัฒนธรรมของเรานะครับต่างๆเนี่ย เป็นความชื่นชมของคนทั้งประเทศเลยนะครับต่างๆเนี่ย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าการที่เราจะได้สิ่งนี้มาเนี่ยได้รับการเห็นชอบจากยูเนสโกเนี่ยไม่ใช่ง่ายครับท่านประธานนะครับมันต้องผ่านคุณสมบัติต่างๆมากมาย 3-4 ข้อนะครับซึ่งเราก็ผ่านมาถึงแม้ว่าจะผมคิดว่าไม่ได้ผ่านทั้งหมดนะแต่ว่าก็ในเรื่องหลักๆเนี่ยเราได้รับแล้ว เพราะนั้นจึงได้ รับการยืนยันเป็นมรดก ทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้เขาใช้คำว่าอย่างนี้นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยของเราก็มีวัฒนธรรมแบบนี้เนี่ยหลายๆแห่งใช่ไหมฮะท่าน กรรมาธิการครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเชียงถ้าผมทราบได้นะครับไม่ว่าจะเป็นห้วยขาแข้งหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยก็หลายที่ 7-8 แห่งนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่ผมอยากจะฝากต่อท่าน กรรมาธิการไว้นะครับการทำงานไว้เนี่ยก็คือสิ่งเหล่านั้นเราได้มายากแล้วล่ะ แต่ว่าการที่จะรักษาไว้นี่ยิ่งยากใหญ่นะครับ เราจะต้องรักษาอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมของเราเนี่ย ให้ยั่งยืนอย่างที่แนวทางที่ท่านเขียนไว้อย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ ครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่รักษาตรงนี้ไว้เนี่ย แล้วก็เขาเกิด <laughs> เขาบอกว่าคุณสมบัติมันไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องได้รับการทบทวนอะไรต่างๆ ก็จะเป็น ความถือว่าเป็นความเสียหายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีแนวทางเพราะแนวทางต่างๆที่ว่าเนี่ยมันก็ต้องเกิดจากหน่วยงานหลายๆหน่วย นะครับเข้ามาช่วยกันรวมทั้งประชาชนในชุมชนด้วยจะต้องช่วยกันรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้นะครับ ต้องเป็นผมคิดว่าต้องเป็นแผนเลยล่ะต้องเป็นแผนในการที่รักษาอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ไว้อย่างที่ท่านคุณาขอประทานโทษเอ่ยนามอย่างท่านสมชายได้กล่าวไว้แล้วเนี่ย นะครับจะต้องมีแผน การที่จะ รักษามรดกอันนี้ไว้ หลักสำคัญที่สุดก็คือหน่วยงานระดับกระทรวงนั่นแหละสำคัญนะครับกระทรวงวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยต้องทำแผนไว้เลยว่า สิ่งที่มันมีอยู่แล้วเนี่ย exist เนี่ยจะรักษาไว้อย่างไรนะครับในเรื่องคุณค่า ทางวัฒนธรรมทางด้านศาสนาทางด้านมรดกอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วก็ประกาศให้รู้นะครับต่างๆมีเอกสารทางด้านวิชาการต่างๆสนับสนุนเนี่ยผมคิดว่าสำคัญนะอันนั้นประการที่หนึ่ง ประการที่สองก็คือ ในระดับ การศึกษาเนี่ย จะต้องดำเนินการต่อไปนะครับ หน่วยงานที่สำคัญที่สุดก็คือทางด้านมหาวิทยาลัยนี่แหละมหาวิทยาลัยศิลปากรนี่แหละต่างๆเนี่ยฮะก็จะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้โดยเฉพาะคณะโบราณคดีใช่ไหมครับก็ต้องมีการศึกษามีการดูอะไรต่างๆนะครับพยายามที่จะหาสถานที่ที่สำคัญต่างๆขึ้นมาอีกเพราะเรามีความจริงเรามีอยู่เยอะมากนะครับต่างๆนี่วัฒนธรรมทางด้าน การศาสนาของเราเนี่ยเยอะมากนะครับ ทางด้านการโดยเฉพาะทางด้านการศาสนาต่างๆเนี่ยจังหวัดต่างๆของเราเนี่ยมีวัดวาอารามต่างๆมากมายนะครับแถวลำปางแถวเชียงใหม่แถวแพร่แถวอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะต้องพยายามที่จะ ขุดค้นว่าขึ้นมานะครับแล้วก็ต้องมีแผนมีอะไรต่างๆมากมายนะครับ ประการต่อไปก็คือประชาชนเนี่ยจะต้องให้ความร่วมมือจะต้องช่วยกันนะฮะดูแลเพราะถ้าประชาชนไม่ดูแลแล้วเนี่ยอันนี้ก็จะยุ่งเลยนะครับ เรื่องของการดูแลเรื่องการรักษาความสะอาดอะไรอย่างที่ท่านว่านะครับสิ่งนี้เป็นที่สิ่งที่สำคัญนะครับและประการสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของ ผมคิดว่า เรื่องของการต่อยอด ค้นคิด สถานที่โบราณใหม่ๆนะครับที่ผมว่าแล้วเนี่ยของเรามีอยู่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามค้นคิดนักโบราณคดีเนี่ยถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะครับท่านจะต้องดำเนินการต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องเนี่ยจะต้องให้การสนับสนุน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วิชาการต่างๆนะครับอย่างคณะโบราณคดีเนี่ยถือว่าเป็นคณะที่สำคัญแล้วก็อาจจะปิดทองหลังพระด้วยซ้ำไปนะครับจะต้องทำงานอย่างมากๆทีเดียวก็ต้องให้การสนับสนุนนะครับต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปแล้วผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือเราได้มายาก เพราะนั้นเราต้องเก็บรักษาไว้ ต้องมีการอนุรักษ์และการพัฒนามรดกอย่างยั่งยืนเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องให้ความสำคัญ นะครับต้องให้ความสำคัญนะครับต่างๆจะต้องดูแลสิ่งที่มีอยู่แล้ว ให้ยั่งยืนและค้นหาอันใหม่ๆด้วยนะครับแล้วก็ประกาศให้กับโลกเขารับทราบนะครับเพราะเรามีอยู่มากมายเลยทั้งที่จับต้องได้จับต้องไม่ได้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับต่างๆเนี่ยก็ต้องพยายามทำสิ่งเหล่านี้เป็นต้นไปได้รับความร่วมมือจากชุมชนนะครับอาจจะมีเรื่องของกองทุนอะไรต่างๆอย่างที่เมื่อกี้ ท่าน พลเอกเลิศรัตน์ได้เรียนอันนั้นก็ผมก็คิดว่าดีนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วนะครับเรื่องของการค้น พบสิ่งต่างๆอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ยากแน่นอนแต่เรื่องของการอนุรักษ์พัฒนามรดกวัฒนธรรมอย่างยั่งยืนเป็นเรื่องที่ยากกว่า นะครับจะต้องดำรงไว้ต่างๆซึ่งต้องได้รับความร่วมมือจากในระดับของรัฐบาลเลยนะครับรัฐบาลและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆต้องร่วมมือกันครับท่านประธานครับก็คงมีประมาณนี้ครับขอบพระคุณนะท่านประธานครับ